เปิดภาพล่าสุดชมพู่ อารยาหลังคลอดลูกสาวน้องแอบิเกลได้เพียงแค่ สิบ วัน สวยเป๊ะมากจนแทบไม่อยากเชื่อ ก่อนอื่นก็คงต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ชมพู่ อารยา คุณแม่ลูกสามแล้วล่ะค่ะ ที่ตอนนี้เพิ่งจะคลอดน้องแอบิเกล ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของตระกูลรังสีสิงห์พิพัฒน์ และเป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งคุณพ่อน็อต วิศรุตและพี่ชายสายฟ้าและพายุเนี่ยก็ต่างก็เห่อและก็ยินดีกับการต้อนรับสมาชิกคนใหม่นี้มากๆเลยล่ะค่ะ และล่าสุดทางด้านคุณแม่ชมพู่ อารยานั้นก็ได้โพสต์ภาพหลังคลอดลูกสาวน้องแอบิเกลได้เพียง สิบ วัน แต่งานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าหุ่นคุณแม่หลังคลอดนั้นเป๊ะมากๆเลยล่ะค่ะ จนแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือหุ่นคนที่เพิ่งคลอดจริงๆหรือเปล่าเนี่ย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ